กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการส่องหุ้นครับช่วงนี้เราไปคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนครับคุณนิพนธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคุณนิพนธ์วันนี้ก็หนักนะ21จุด
ครับ
คุณนิพนธ์มองเป็นยังไงครับ
มันมีเทรนนะเทรนมันเป็นลงนะ
ครับ
ลงมาตั้งแต่หลุด พอหลุด 1,514 เราก็ต้องถือว่าเป็นขาลงนะฮะ
ครับ
หลุดเส้น 10 วันด้วยก็ตลาดก็เป็นลงคราวนี้เรามาดูแนวรับของ SET Index ที่ 1495 หรือ 1484 ที่เป็น low เดิมนะ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มที่หลุดไปแล้วก็คือมีธนาคารพาณิชย์ได้หลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
เท่าที่นะครับ เป็นธนาคารพาณิชย์ว่าถือหลุด1375เลยนะฮะหลุดแรงเลยนะครับ
ครับ
ตัวที่หลุดมากลุ่มนี้ก็คือ property นะฮะ
ฮะ
property นี่ก็หลุดไปแล้วนะครับ ที่ยังไม่หลุดแล้วน่าจะหลุดนะฮะก็เป็น ICT นะฮะ
อืม
ICT หลุดวันนี้เริ่มหลุดแล้วนะครับ
ครับ
service บริการ transport เนี่ยก็คือยังไม่หลุดนะครับ ตัวที่ดูดีสุดก็คือพลังงานนะฮะ
ครับ พลังงานเหมือนแข็งนะเหมือนยังแข็งอยู่
ที่ยังอยู่ เหมือนแข็งแต่ก็เริ่มมีสัญญาณปรับฐานนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เซ็ตจะหลุดก็มีนะฮะ
อืม
หลุดก็เป็นขาลงนะครับเพราะว่าเซ็ตทำ high ที่ 1,620 ลงมาทำ low ที่ 1,400 นะครับ84 ขึ้นไป 1,470 ในทาง Dow Theory แล้วลงมาแบบนี้ถือว่าแพ้นะครับ
ครับ
ก็ต้องไปทดสอบ ที่ low เดิมที่เคยลงไปนะฮะ
คืออะไร1485เหรอ
ที่ถ้าเป็นปิดเนี่ยระหว่างวันก็ 1,460 นะครับ
ครับ
ที่ panic ลงไปวันนั้นนะครับก็ลงไปทดสอบตรงนั้นนะครับอย่าลืมว่าตรง 1,000 คุณจำตัวเลข 1375 ก็ได้วันที่ panic ลงไปแรงๆนะครับ
ครับ
อันนี้กลุ่มธนาคารเลยมันหลุดเลยหมดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะนั้นให้ระวังกลุ่มที่ยังไม่หลุด
อืม
นะครับอาจจะหลุดตามลงไป
คือคุณนิพนธ์กำลังบอกว่าที่เราเห็นลงมาเยอะๆนี่จะลงได้อีกถูกไหม
ลงได้อีกผมดูว่าถ้าหลุดนะฮะถ้าหลุดนะครับ
ครับ
ถ้าหลุดตรงนี้1495เนี่ยก็จะไปดูที่ 1,460 นะครับแต่ในใจผมอ่ะ
ครับ
1,400 บวกลบนะ
1,400บวกลบ
1,400 บวกลบหรือ 1,350 ประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ดูตาม price chart price chart ไม่ถือว่าเป็นการลงแบบ triple top หรือว่า head and shoulder อะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
จะได้แถวๆนั้นนะฮะแต่ตลาดเราเป็นลงแล้วล่ะขึ้นไม่ได้แล้วล่ะก็จะดูทั้งพื้นฐานนะครับหรือดูทางเทคนิคก็คือลงนะฮะ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าบริเวณนี้ไม่ใช่เวลาที่จะล้างพอร์ตถูกไหมครับ
อืม
ถ้าจะล้างพอร์ตมันต้องไปล้างตอนที่เซ็ตมันหลุดมารอบแรกที่ 1,580 อันนั้นต้องล้างพอร์ตตั้งแต่ตรงนั้นตอนนี้มันไม่ถือว่าไอ้ที่ลงมาแล้วเนี่ยอย่างธนาคารเนี่ยก็ไม่ต้องไปล้างไม่ทำอะไรกับมันนะฮะเพราะมันลงมาแล้ว
ครับ ครับ
property เนี่ย ถ้า short ก็ต้อง short สั้นๆนะครับต้องดูแล้วล่ะนะฮะ ICT เพิ่งหลุดจะขายก่อนไหมอาจจะได้สัก 10% อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
ก็คือต้องดูเป็นรายกลุ่มรายตัวแล้วนะครับ
ครับ
แต่ที่เราคุยกันมาตั้งแต่คราวก่อนที่ก่อนมาเจอครั้งนี้นะครับ ตอนนั้นอยู่ประมาณ 1,550 เราก็บอกว่ามันจะลงมานะครับแล้วมันก็ลงมาแล้วนะครับ
ครับ ครับคุณนิพนธ์ฮะถามนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้คนที่ไม่มีหุ้นเนี่ยมันชัดเจนคุณนิพนธ์มอง 1,400แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เขาถึงเงินสดเนี่ยเขาได้เปรียบอยู่แล้วคนที่ยังมีหุ้นอยู่เขาจะทำยังไง
ครับ ก็ผมบอกแล้วแต่ว่าคุณมีหุ้นอะไรอยู่นะฮะ
อ่า
มันต้องดูเป็นกลุ่มเป็นตัวเลยนะว่าคุณมีหุ้นอะไร
อ๋อคือจะคิดว่าเราขาดทุนแค่ 10% 20%ไม่ได้ต้องดูเป็นกลุ่มเป็นตัวเลย
ใช่ เป็นตัวเพราะมันลงมาแล้วไงฮะคือถ้าเราจะบอกว่าวันนี้ให้ขายล้างพอร์ตเนี่ยมันต้องอยู่ที่แถว 1,580 อันนั้นนะขายตัวไหนก็ได้ทั้งหมดถูกไหมครับ
เพราะบางตัวตอนนี้วันนี้ก็เริ่ม
แต่
rebound แล้วใช่ไหมแบงก์ก็เริ่ม rebound
ถ้าอย่างกลุ่มแบงก์เนี่ยคุณขายไม่ได้แล้วอ่ะเพราะมันลงมาข้างล่างแล้วไงฮะก็ต้องดูเป็น
อ่า เอางี้ดีกว่ากลุ่มไหนที่คุณนิพนธ์คิดว่าขายไม่ทันแล้ว
ที่ขายไม่ทันแล้วผมว่าดูกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในกลุ่มเดียว
ครับ
กลุ่มอื่นยังมี gap อยู่ประมาณสัก 5% 10% แล้วแต่กลุ่มนะฮะ
ครับ อืม ก็โอแต่ gap ก็ไม่เยอะนะ5% 10%
ต้องให้หลุดก่อนนะครับต้องให้หลุดนะ
ครับ ครับ
คือคำว่าไม่เยอะเนี่ยมันหมายถึงว่าหุ้นบางตัวที่เป็นหุ้นเก็งกำไรผมยกตัวอย่างว่าในกลุ่มพลังงานแล้วกัน
ครับผม
สผ.อาจจะลง 7% นะฮะ
อืม
แต่ IRPC อาจจะลงได้ 20% เพราะมันขึ้นมาเยอะนะฮะ
อ๋อครับ
มันอยู่ที่แต่ละตัวด้วยว่ามันเป็นหุ้นเก็งกำไรหรือว่าเป็นหุ้นลงทุนนะฮะ
ครับ ถ้าอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยอย่างนี้คือคุณในแง่ของคนมีหุ้นถ้าคนมีเงินสดตอนนี้เนี่ยเขาจะเริ่มเล่นรอ1,400เลยเหรอ
ครับ ก็ผมว่าคนไม่มีหุ้นเป็นลาภอันประเสริฐเนี่ย
<laughs> เออ
ใช่ไหมครับ
คือรอ1,400เลยเหรอ
ต้องรอ reversal อ่ะคุณจะไปคันเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะคุณเล่นไปเนี่ยนะเอางี้ผมว่ารอบก่อนที่มันขึ้นจาก
เออ
1,500 ไป 1,570นะ
ครับ
ใครกำไรมั้งฮะ
อืม
มันยากอะฮะเพราะหุ้นมันไม่ได้ขึ้นทุกตัวถ้าไม่อยู่ในพลังงานอย่างที่เราคุยกันมันได้กำไรไหมล่ะ
ครับ
มันไม่ได้แล้วยิ่งมาถึงวันนี้นะมันก็โดนไปหมดแล้วด้วยถ้ายังอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือตลาดมันเป็น sideway มันยากกว่าขาขึ้นขาลงคือมันเป็น sideway ในกรอบใหญ่ก็คือ 1,350 1,400 1,600 เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตลาดลงรอบนี้เราจะมีขึ้นแรงๆอีกระลอกหนึ่งไป 1,650 นะฮะแล้วก็จบนะฮะ
ครับ
จบปีนี้นะฮะ
ครับ
ก็ดูอาการของทางพื้นฐานเรานะครับ ทางเศรษฐกิจเรามันไปไม่รอดมันไปไม่ได้นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าตลาดเราจะลงมาปรับฐานกันอยู่แถว 1,400 1,300 1,200 แล้วก็ไม่ต้องลงลึกนะครับแล้วก็ไม่ต้องขึ้นเยอะนะฮะ หลายๆปีแล้วค่อยขึ้นไปใหม่ก็เป็นแบบเศรษฐกิจมันก็จะเป็นลักษณะของ soft landing นะครับหุ้นก็เป็นลักษณะ soft landing ดีกว่า
ครับ
นะครับดีกว่าที่จะเล่นขึ้นไปแรงๆไปฝืนกำไรของบริษัทที่ไม่ได้ที่ลดลงนะครับ
อืม
ก็ลองเปลี่ยนกันสักครั้งหนึ่งผมไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนได้ไหมนะเพราะของเราเนี่ย มันมีนิสัยว่าขึ้นหมดลงหมดนะ
ครับ
ซึ่งมันทำให้สร้างนักลงทุนระยะยาวไม่ได้นะฮะใครเข้ามารอบก็เสร็จรอบแรกนะครับรอบที่ขึ้นจาก204ไป 1,800 ใช่ไหมฮะ คือจาก 100ไป
ครับ
1,800 1,700 กว่าแล้วก็ลงมา204แล้วขึ้นมา900นะครับ924แล้วก็ลงมา380คือแต่ละรอบขึ้นไปแล้วลงหมดนะฮะ อันนี้มันสร้างแล้วลงทุนไม่ได้หรอกนะฮะมันทำให้แต่ถ้ารอบนี้
ครับ
เราไม่เหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศ เราอาจจะส่งออกเนี่ย เราอาจจะ ส่งออกนะครับลดลงแต่เราก็ยังเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่นะครับ
ครับ
แบบนี้คือในแง่ของ เสถียรภาพทางการเงินของเรา มันไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่เราเจอมาไครซิส2ครั้งใหญ่ๆที่เราเคยมาในรอบ30ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะลงไปแรงๆผมคิดว่าเพราะนั้นถ้าไม่ควรจะลงไปแรงก็อยากขึ้นแรงนะฮะ
อืม ครับ
อยากขึ้นแรงดีกว่าเล่นไซด์เวย์อยู่เนี่ยผมว่าดีแล้วนะครับ
อืมครับแต่ถ้าเกิดฟังคุณนิพนธ์1,400เนี่ยโอ้โห ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
1,400 นี่นิดเดียวนะ 7% เองนะ
ใช่ใช่เข้าใจไงแต่ว่าคนมันตกใจไงคืออีก100
7%
จุดอะไรเงี้ย
ผมว่าถ้าหุ้นเป็นแพทย์หุ้นเก็งกำไรอ่ะผมว่ามัน short แล้วมันได้นะ
ครับ
สมมติคุณ short ITD ตรงเนี้ยแล้วลงไป6.50 บาทอ่ะมัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
มันต้องดูหุ้นเป็นรายตัวหุ้นตัวไหน short ถึงคุณไป short โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยมันอาจจะได้แค่3%
อืมโอ้ถ้าอย่างนี้ทำยังไงดีล่ะตอนนี้
ใช่ไหมครับ
ซื้อก็ไม่ได้เพราะยังได้อีก100 จุด
เนี่ยแหละเขาบอกตลาดเป็นภาวะ
ขาย ก็ต้องดูเป็นรายตัว
เขาบอกภาวะ sideway มันเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับมันต้องทนให้ผ่านมันเป็นภาวะที่ยากมากต้องทนให้ผ่านคราวนี้เนื่องจากมัน sideway เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ตอนนี้ตลาดหุ้นที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับจาก380ขึ้นมาเนี่ยมันจบรอบไปหรือยังไง
ครับ
มันจบไปแล้วหรือยังคือมันไม่ได้ทำ
อืม
new high อีกแล้วคือมันจบไปแล้วหมายถึงแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเน้นของการขายหุ้นนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราอยากได้กำไรในตลาดหุ้นเราก็ต้องไป short future ใช่ไหมครับ short single stock นะครับไป
ครับ
long put ไอ้พวกderivative warrant อะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
คือต้องไปเล่นขาลงอ่ะมันก็ได้กำไรมากกว่าขาขึ้นอีกนะ
อืม
ซึ่งเราพร้อมมาหรือยังเราเคยทำไหมไอ้ที่ไม่เคยทำเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่ผมว่านะเตรียมตัวไปทำบ้างๆก็ดีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ย ถ้าถามผมว่าผมทำยังไงวันนี้นะครับผมมองไปยาวแล้วผมมองไปยาวว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าขึ้นได้เนี่ยเราไม่มีความสามารถพอที่จะไปเอากำไร กับการที่หุ้นไม่ได้ขึ้นหลากหลายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขายหุ้นหมดเลยนะฮะ
ครับ
แล้วผมก็จะเอาเงิน 20% เนี่ยมาเล่นขาลงนะฮะ
ก็คือต้องคุมพอร์ตอะว่างั้นเถอะ
ถ้าเสียผมก็เสียแค่20ผมก็จะมีเงิน 80% ผมเก็บไว้อะ
อืม
แล้วผมก็เอา 20% ของผมเนี่ยมาเล่นขาลงนะฮะ
ครับ
ถ้าผมหมดผมก็ยอมคัดล็อตแค่ 20% เนี่ย
อืม
นะครับแต่ผมจะไม่เอาเงินทั้งหมดผมเข้ามาใส่ในหุ้นตลาดหุ้นไทยอีกแล้วหรือวิธีหนึ่งนะครับผมก็เอาเงินของผมเนี่ยไปซื้อ ตลาดหุ้นที่ต่างประเทศซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นว่าตลาดหุ้นไหนที่มันน่าซื้อเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วทุกตลาดนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งภาวะแบบนี้เราอย่าลืมว่า เราลงทุนในประเทศก็ไม่ได้เราจะไปญี่ปุ่นไป
อืม
20,000นะจะไปไหมถูกไหมครับ
อืมมันก็ขึ้นมาแล้วเยอะนะ
เราจะไป เราจะไปดาวโจนส์ไหมหรือว่าเรา
ดาวโจนส์เมื่อคืนเจเน็ตเยเลนออกมาเตือนแล้วคุณนิพนธ์
คือเยอะอ่ะ ใช่ใช่
อ่า
วันนี้เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นอเมริกาก็ลงค่าเงินดอลลาร์ก็ลงคือพันธบัตรก็ลงนะแล้วสุดท้ายราคาทองคำก็ลงนะฮะ
ครับ ครับ อืม
คือมันคือสัญญาณมันบอกเขตเราค่อนข้างที่จะเยอะมากว่าเราต้องถือเงินสดนะ
ครับ
คือเราควรจะทยอยออกจากตลาดได้แล้วนะครับเพราะว่า หุ้นอย่างของเราเนี่ยที่ง่ายๆ400 1,600กันมัน4เท่านะฮะ
ครับ
เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเองซึ่งมันเยอะมากถือว่าผลตอบแทนการลงทุนมันปีเป็น 100% นะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่มีอะไรเหลือให้เราอีกแล้วนะครับ
ครับ
คือสรุปว่าผมนึกออกวันไหนอะแล้วผมคิดภาพยาวออกเนี่ยผมก็คือจะ ขายหุ้นแล้วถือเงินอย่างน้อย 50% นะครับ
ครับ
แล้วเงินก้อนนี้ผมก็จะเก็บไว้ยาวๆเลยเพื่อรอให้มันเกิดไครซิสจริงๆแล้วก็ค่อยกลับไปซื้อนะฮะหรือขายไป80แล้ว20มาเล่นขาลงนะฮะ
ครับ อืม
นะครับ
ครับโอ้ถ้าอย่างนี้ชัดเจนนะคุณนิพนธ์ก็อย่างนี้ก็หนึ่งคือคุณมีเงินสดก็ต้องคุมพอร์ตเอาเงิน 20%มาเล่นพอแต่ถ้าคุณไม่มีเงินสดจะขายก็ต้องดูเป็นรายตัวถูกไหมฮะ
ผมถามนิดนึงนะฮะ
ครับ
เอาเทวดาที่ไหนที่เป็นรัฐบาลเทวดานะ
ครับ
มาบริหารตอนนี้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยให้ GDP โตได้มั้ง
ครับ อืม
เพราะว่ารากเหง้ามันไม่ใช่อยู่ที่ความสามารถรัฐบาลรากเหง้ามันอยู่ที่ความสามารถในการแข่งขัน
ถูกครับ
ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้เลยนะครับ
อืม
แค่เรื่องแรงงานเราเล่นเราก็เล่นแพ้ตลอดนะครับ
ใช่ครับ
แรงงานมามีบัตรมาทำงานกับคุณพรุ่งนี้มันออกไปเอาบัตรไปด้วยเราออกเงินค่าบัตรให้มันคือมันเล่นแพ้หมดทุกเรื่องอ่ะ
อืม
คือเล่นอะไรผู้ประกอบการมันก็แพ้หมดอ่ะ
<laughs> ครับ
ถูกไหมครับ คือเราไม่รู้เราทำอะไรกันน่ะคือไม่ถึงว่าในระดับรัฐระดับอะไรเนี่ยมัวแต่หาประโยชน์อยู่นะฮะวันนี้ก็แดงขึ้นมาแล้วเรื่องค้ามนุษย์ถูกไหมฮะโรฮิงญา
ครับ ครับ อืม
แดงขึ้นมาแล้วว่าเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่ไงฮะ
ครับ
คือมันเน่าเฟะไปทุกส่วนน่ะเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้มาโยงนะครับ คือเราไม่มีความสามารถในการแข่งขันเราไม่มี
ครับ
R&D เราไม่มีอะไรที่เราแค่รับจ้างเขาทำอะไรรถยนต์ส่งประกอบรถยนต์เราไม่ได้มีอะไรที่เป็นเนื้อของเราเองเลยนะครับ
ครับ และไม่เคยยอมรับตัวเองเลยนะว่าเรารับจ้าง
ถูกแล้วเราก็ไม่ยอมรับจ้างเราคิดว่าเราเป็นฮับเก่ง
<laughs> แล้วเราบอกว่าเรามีแรงงานมีฝีมือ
เราเป็นอะไรนะดีทรอยต์ของเอเชีย
เออ เออ
ทุเรศมากอ่ะ
<laughs> เออ
มันไม่ใช่เขาจะกดราคาคุณไงก็ได้ต่อไปโตโยต้าเขาจะกดราคาในคุณก็ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะอินโดนีเซียน่ะมีรถใช้แค่
ครับ
5% เขาก็
ครับ
move ไปที่อินโดนีเซียก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
คือเราไม่มีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยแล้วก็อย่างราคา สินค้าเกษตรถูกไหมครับ
ครับ
เราก็แบบว่าต่อต้าน GMO ต่อต้านน่าดูเลยนะครับ
อืม
แล้วเราทำไงอ่ะ พอราคาสินค้าเกษตรเขาก็คุมราคาอยู่
อืม
มันก็ไปสู่เศรษฐกิจส่วนใหญ่ของรากหญ้าซึ่ง ทุกคนก็อาศัยอยู่กับเกษตรถูกไหมครับ
ครับ
เศรษฐกิจมันจะมาจากส่วนไหนนอกจากว่า ปั่นราคาอสังหาขึ้นไปคอนโดหลังหนึ่ง 20-30 ล้าน60 ตารางเมตรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นการขึ้นของราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นตัวที่บอกอะไรเราฮะบอกว่าฟองสบู่มันเกิดไงแต่ฟองสบู่ตลาดหุ้นเนี่ยมันเกิดไปแล้วนะครับการปั่นหุ้นขึ้นมาเมื่อ2
ครับ
ปีที่แล้วในหุ้นตัวเล็กตัวน้อยถูกไหมครับ
ครับ
ตลาดหุ้นที่ฟองสบู่มันแตกไปแล้วนะ
อืม
ครับคราวนี้มันก็เหลือที่ตัวเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่านะ
ครับ
มันไม่แตกหรอกแต่เราต้องกลับมานะครับ
อืม
กลับมาแก้ไขพวกนี้รัฐบาลก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ครับ
คือต้องช่วยกันทั้งประเทศนะครับทั้งระบบนะครับใช้เวลาประมาณ5 ปี 10 ปีนะฮะ
อ่ะ ชัดเจนนะครับคุณนิพนธ์ครับวันนี้เวลาน้อยจริงๆครับ
ครับผมครับ
วันนี้ชัดเจนครับขอบคุณมากครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าครับ